สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวย วันนี้จะพามาดูการสักคิ้วผู้ใหญ่วัย หกสิบ อัพกันนะคะ คิ้วผู้ใหญ่วัย หกสิบ อัพก็จะมีความเหี่ยวย่นหยาบกร้านตามวัย การออกแบบทรงคิ้วก็จะยากกว่าวัยรุ่นมากค่ะ เพราะการเขียนคิ้วจะให้คมกริบได้ต้องค่อยๆดึง ค่อยๆขึง ค่อยๆเขียนไปค่ะ แล้วคุณก็จะได้ทรงคิ้วที่ต้องการเช่นกัน เราเป็นช่างก็ต้องพยายามให้เต็มที่ ไม่ว่าจะลูกค้าวัยไหน ช่างพัดก็ต้องจัดให้สวยๆกันทุกคนค่ะ จะรู้ว่าสวยไม่สวย สีติดดีไม่ดีก็ต้องรอให้คิ้วลอกหมดก่อน และรอให้ครบเดือนก่อนว่าโอเคไหม ถ้าไม่โอเค ขาดตกบกพร่องอย่างไรก็กลับมาหาช่างอีกได้ค่ะ รอครบเดือนมาเก็บทรงเติมสีให้สวยลงตัวได้ค่ะ อย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าคิ้วยังไม่สวยอย่างที่เราต้องการ เพราะสภาพผิวคนเราไม่เหมือนกัน อาจไม่สวยเป๊ะในรอบเดียวทุกคนไปค่ะ ช่างพัดอาจจะพูดตรงเกินไปขออภัยวัย หกสิบ อัพด้วยนะคะ <laughs> ลูกค้าท่านนี้ก็เป็นคนไม่แต่งตัวนะคะ ใส่เสื้อคอกระเช้าผ้าถุงมาสักคิ้วกับช่างพัดด้วยค่ะ บอกอยากสวยตอนแก่ช่างพัดก็จัดให้ตามคำขอค่ะ ทรงคิ้วที่พัดออกแบบให้ก็พองามตามบุคลิกนะคะ อาจจะไม่เปรี้ยวจี๊ดหรือหวานเยิ้ม แต่ช่วยเสริมบุคลิกให้ดูดีขึ้น ดูสาวขึ้นด้วยนะคะ จากคิ้วลกๆขาวๆก็เปลี่ยนเป็นได้รูปทรง สีคิ้วก็พองามตามวัยเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะวัยไหนหรืออายุเท่าไหร่ผู้หญิงเราก็ยังอยากสวยดูดีกันทุกคนใช่ไหมคะ อยากมีทรงคิ้วสวยๆ สักแล้วไม่ต้องแก้ไขทักทายช่างพัดมาได้นะคะ หรือโทร ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า เก้า ช่างพัดรับสักคิ้วทุกเพศทุกวัย ชอบทรงคิ้วแบบไหนแจ้งช่างพัดก่อนได้ค่ะ ช่างพัดเปิดร้านอยู่ที่สุขุมวิท เก้าสิบห้า ตลาดบางจากอยู่ท้ายตลาดนิดๆ เดินจากปากซอยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ ร้านอยู่ขวามือนะคะ ช่างพัดมีบริการสักคิ้วฝุ่น สักคิ้วสไลด์ สักคิ้ว ombre สักคิ้วสามมิติ สักคิ้วหกมิติ สักคิ้ว hair stroke สักปากชมพู สักนมชมพู สักขอบตา inner eyeliner ลบคิ้วพัง ล้างคิ้วปริง คิ้วมีปัญหาปรึกษาก่อนได้ค่ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ